ไปแล้วอยู่บ้านป้านกค่ะบอกเลย
อยู่เพื่อนข้างนอก
ใบบัวอ๋อข้าวโยด้วยเหรอ เคมา
อ่า วันนี้นะคะ สวัสดีคุณผู้ชมหรือยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
ทำเค้กค่ะ
เก่งมาก แบบนี้ใช่ไหมคะเราจะทำเหมือนในรูปนี้เลย
มันวิดีโอไม่ใช่เหรอ
นี่นะคะ แพนเค้ก อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ วัตถุดิบนี่อะไรคะ
นมค่ะ
ถูกต้องนมนะคะ นมสด อันนี้อะไรคะ เนย
เนย
เนย นี่นะคะ เนยอาราลี่นะคะ และอันนี้ค่ะ
ได้ค่ะ
<laughs> จ่ายนะคะ จ่าย <laughs> อันนี้อะไรคะ
เอ็ก กล้วย
กล้วย เกือบเป็นแอปเปิลแล้วนะคะ กล้วย นะคะ
หมายถึงกล้อง
อุปกรณ์มีไม่เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวใช้อันนี้นะคะ ตี แล้วก็อันนี้เราไม่มีชามอ่างที่เราจะใช้ ผสมนะคะ เราก็เลยใช้หม้อแทนค่ะ นี่นะคะ ผงแป้งแพนเค้กนะคะ หนึ่งห่อ เราก็ตักใส่ลงไปใน นี้นะคะ นม นมหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อันนี้สี่ร้อยอ่ะ หนึ่งร้อยก็จะต้อง
คุณผู้ชมบอกแล้ว
นมหนึ่งร้อยนะคะ เราก็ไม่มี ที่ตวงนะคะ เราก็จะ
ใช้ความชำนาญ
ใช้ความชำนาญของเรา ก็อันนี้สี่ร้อยห้าสิบไง หนึ่งร้อยก็จะต้องครึ่งหนึ่งก็สองร้อย อันนี้ก็คือหนึ่งร้อยนี่นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ ใครจะช่วยตีแป้งคะ ใบบัวใช่ไหม ใบบัวช่วยตีแป้งไหมคะ
ไป
ได้ค่ะ หนึ่งร้อย ไข่หนึ่งฟองนะคะ นี่ค่ะ
ไม่ร้อยจะหนึ่งร้อย
สามอย่าง น้ำไข่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นไหม ใบบัวมาช่วยกันตีแล้ว เดี๋ยวนะคะ เอาให้คุณผู้ชมดูแป๊บหนึ่งนะ นี่นะคะ เนื้อแป้งไข่นมก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ อ่า ให้เด็กหญิงใบบัวช่วยตี เดี๋ยวเราจะเอาไปทอด เอ่อ เนื้อแป้ง คนเข้ากันง่ายมากเลยนะคะ นี่ตีแป๊บเดียวก็ใกล้จะเป็นแพนเค้กแล้วใบบัวมายืนตีตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเตรียมไปเตรียมเอ่อเตาไปเตรียมเตานะ <laughs> สดจริงๆค่ะรายการค่ะตีต่อไปนะคะ
ระวังทำคว่ำไปพอดีนะ
เดี๋ยวเราจะเป็นแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องใช้ทำนะคะก็จะมีกระทะแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะที่ตะหลิวสำหรับทอดแพนเค้กของเรานะคะแล้วก็เราก็จะใช้เนยอันนี้นะคะใส่ลงไปนิดนึงเพื่อให้ไม่ติดกระทะนะคะ เดี๋ยวรอเด็กหญิงใบบัวนะคะตีแป้งให้เนียนนุ่มเข้ากันนะคะ เนียนยังคะแป้ง เป็นไงคะน่าทานไหม บอกคุณผู้ชมสิคะว่าน่าทานมากเลย เอาเนื้อแป้งให้คุณผู้ชมดู ส่วนอันนี้นะคะก็ซื้อมาแบบเผื่อว่าจะต้องใช้ตกแต่งจริงๆก็ต้องมีน้ำผึ้งด้วยแต่ว่า บ้านเราไม่มีน้ำผึ้งในวันนี้นะคะกล้วยก็จะใช้ทานกับแพนเค้กได้นะคะ เป็นแพนเค้กที่สามารถทำได้นะคะแค่เด็กๆสองขวบนะคะก็สามารถช่วย
กลับด้านด้วยเออ
คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองทำได้นะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะบอกคุณผู้ชมด้วยบอกบอกบอกคุณผู้ชมหน่อยใช่ค่ะ
แล้วไข่ใส่อ๋อ
หนูสองขวบค่ะ ตีแป้งแพนเค้กได้ค่ะ นี่นะคะเด็กหญิงใบบัวตีออกมาแล้วนะคะ นี่เนื้อเนียนมากค่ะ นี่เดี๋ยวออกมานะคะจะเป็นแพนเค้กดึงดึงดึงแบบฮอกไกโดเลยค่ะ
หอมไหม ดมดูมีกลิ่นยังไง
แต่เสียดายที่เราไม่มีนมฮอกไกโด
มีกลิ่นยังไง
อืมหอมหอม หอม ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมกระทะกันนะคะเพื่อที่จะทอดแพนเค้กค่ะ นี่นะคะเราก็จะทอดแพนเค้กกันแล้วนะคะ โดยการใส่เนยลงไปนะคะในกระทะ
เอามา เอาไปวางนู้น ทำดีๆเดี๋ยวคว่ำ
นิดหนึ่ง ว่าจะกาซอ ไหม
พอไหม พอไหม พอแล้วพอแล้ว
ด้านข้างมันสุกโปะเนี่ย
แล้ว พี่จะปลุกแล้ว
ได้แล้วนะคะหนึ่งห่อได้แพนเค้กเล็กบ้างใหญ่บ้าง แบบนี้ หอมมากเลยค่ะแล้วเดี๋ยวมาจัดจานให้มันดูน่าทานนิดนึงถึงอุปกรณ์เราจะไม่ครบแต่ว่าก็ยังจะพอมีของให้เราจัดอยู่นะคะ
อุ้ย อยากเล่น
นะคะ มาดูกันนะคะ นี่นะคะ เรามีกล้วยกับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะคะ มีเท่านี้เราไม่มีน้ำผึ้ง ถ้ามีน้ำผึ้งก็จะสวยงามแบบนี้รูปนี้ เอ่อ ล้างมือแล้วนะคะ เอาแผ่น แผ่นนี้แล้วกันนะ แผ่นนี้ จัดแบบไหนดี แผ่นเล็ก เอาแผ่นใหญ่ นี่ อย่างนี้นะคะ อ่า โอเค สวยงาม แล้วก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม เด็กๆชอบกินไหมคะ ใส่ไหมคะ ใส่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ใส่กี่เม็ด ใส่สีอะไรบ้าง
สีแดงค่ะ
สีแดง นี่นะคะ
เหลือยี่สิบ
อะไรก็ประมาณนี้อะค่ะ ได้เท่านี้ แต่อร่อยแน่นอนนะคะ กล้วย กล้วยหอม จากเซเว่น สินค้าทุกอย่างจากเซเว่น นะคะ เราลืมเขียง ใส่ซักครึ่งลูกก็พอเนาะ อืม อ่ะ อืม นี่นะคะ กล้วย หั่นสวยๆ
ยังไงอันคืนตันอ่ะ
แล้วก็สไลด์กล้วยนะคะ ให้สวยงาม น่าจะสวยแหละ เด็กๆรอทานโดยไม่หายใจเลยนะคะ นะคะ นี่ อุ้ยขาดน้ำผึ้งอ่ะ
เอา เอ็ม แอนด์ เอ็ม โรยไปบนแพนเค้ก
เอ็ม เอ็ม ใส่หมดห่อเลย เรามีเยอะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว มี เอ็ม แอนด์ เอ็ม กับกล้วย ค่ะ ดูใกล้ๆ นี่ พอได้อยู่ กดหยุดก่อน อ่า นี่นะคะ เราจะลองให้เด็กกี่ขวบคะ
สิบเอ็ดครับ
อ่า ชิม แล้วนี่กี่ขวบคะ
เดี๋ยวค่ะ
สิบสอง นี่ อ่ะ
ทำไม
ใบบัว
รู้จัง
ใบบัวเอาไหนบ้างคะ อันนี้นะ แล้วเอาสีอะไร สีแดง อืม สีแดง สีแดงนี้ใช่ไหม กินกับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม อ่ะ ลองดิ
คำใหญ่มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำใหญ่ไปหน่อย อ่ะ เดี๋ยวกินอันนี้ก่อน แล้วค่อยหยิบ อ่ะ หยิบ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ก่อน สีแดง อ่ะ กิน เอ็ม แอนด์ เอ็ม เอากิน เอ็ม แอนด์ เอ็ม เข้าไป แล้วแพนเค้ก
ได้ เอ็ม แอนด์เอ็ม
กัดกัด
เราไม่เอาไม่เอาแก้ว
งั้นนัด อ่ะ เปลี่ยนอัน เปลี่ยนอัน อ่ะ อ่ะ นัด กินกับกล้วย
ไปแล้ว อร่อยจัดไปแล้ว
อร่อยจัดไปเลย อ่ะ เป็นไงคะแพนเค้กเนียนนุ่มไหม นุ่ม
มีรสชาติแบบไหน
มีรสชาติแบบไหนมาบอก
แม่เอากล้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ทำไมมันไม่นุ่มเลยอ่ะอะ
เออมันฟอฟอ
กินกล้วย
กินกล้วยอะ ทำไมล่ะเออเด็กๆจะกินแต่กล้วยกับเอ็นอย่างนี้
เลิก
มันต้องทาเนยมั้ง
มันก็หอมได้อยู่
มันจืดอ่ะ
<laughs> ไม่จืดมากนะเนาะ จืดปะ
อืม
มันก็ออกหวานอยู่นะ จบคลิป
บายบาย
กดแชร์กด subscribe
ไปกินก่อนแล้วค่ะ บายบายค่ะ นี่แหละค่ะ แพนเค้กวันหยุด